ลิซ่าน่ารักเวอร์ค่ะ น่ารักเกินเบอร์อะไรขนาดนี้นะ อยู่ๆค่ะ ก็แวะมาขายของให้กับทาง MAC Cosmetics อีกแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เธอมาในลุคผมยาวนะคะ เป็นโฆษณาตัวใหม่ค่ะ ที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จใหม่สดๆร้อนๆนะคะ มาแจกความสดใสเปล่งประกายค่ะ ด้วย MAC Light Full C Plus Control Glass Tinted Primer นะคะ ที่จะทำให้ผิวของคุณค่ะ ชุ่มฉ่ำล้ำลึกกระจ่างใส ให้ลุคที่เป็นผิวแบบ dewy ชุ่มฉ่ำนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับผิวในทุกสถานการณ์ค่ะ จะได้มีผิวนะคะ เปล่งประกายได้แบบคุณลิซ่านะคะ ฟังสรรพคุณแล้วก็ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆค่ะ ก็เป็นโฆษณานะคะที่ทำออกมาได้ดีนะคะ เผยให้เห็นความสดใสของน้องลิซ่าจริงๆค่ะ คราวก่อนนะคะ เธอมาในลุคผมสั้นก็ว่าน่ารักสดใสแล้วนะคะ มาคราวนี้ค่ะ ถ่ายทำใหม่นะคะ จัดผมให้กับเธอนะคะ เป็นแบบผมยาวแบบนี้ค่ะ ยิ่งดูน่ารักเข้าไปอีกนะคะ คนอะไรเนี่ยลุคไหนนะคะ เธอก็เอาอยู่ค่ะแอดก็แคปภาพนะคะ แบบชัดๆมาให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะคะ น่ารักอะไรขนาดนี้คะ เป็นคนที่ต้องบอกว่าใช้คำว่าน่ารักนะคะ เปลืองมากๆจริงๆค่ะ เห็นกันหรือยังเอ่ย ถ้าเห็นโฆษณาคลิปนี้แล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นโฆษณาตัวล่าสุดค่ะของน้องลิซ่านะคะ จาก MAC Cosmetics ค่ะ ที่เพิ่งจะเอามาปล่อยนะคะ เอามาฝากค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า